Take out the shoes, please. Take out shoes, please.
ก็ใช้ดี ใช่ ได้อ่าน
โอวังตวังวิจโยโหหิยาสุแก
เอาต่อไปตั้งใจสมาทานศีลห้า ของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้า ได้บัญญัติมา ถึง 2,567 ปี ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ ศีลธรรมให้กับพวกเรา แต่มาพิจารณาดูแล้วก็ยังทันสมัยอยู่เสมอ ถึงจะโลกทั้งโลก เขาก้าวเดินไปทันสมัยขนาดไหน แต่พุทธศาสนาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ยังทันสมัยอยู่ตลอด
And now we ask for practicing or receive the five precepts, and that is our Lord Buddha set up since has already passed through the 2,567 years already. But it's still updated and not old-fashioned and accord with the modern life too.
เพราะว่า ศีลห้าของพระพุทธศาสนาศีลห้าของพระพุทธเจ้า ถ้าเรามาพิจารณาดูให้ทีถ้วนถ้วนทีแล้ว ศีลห้าทั้งห้าข้อ เป็นการตัดไฟต้นลม คล้ายๆกับว่าไม่ให้ไฟมันลุกลามไปที่อื่น เราฉีดน้ำดับไฟว่าแต่ที่แรกเลยคือห้าข้อเลย คือพวกเราอยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็ตามไม่คิดฆ่ากัน ไม่ขโมยสิ่งของซึ่งกันและกัน เคารพในสิทธิสามีภรรยาซึ่งกันและกัน ไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงกัน ไม่ดื่มสุราให้ขาดสติ ทั้งห้าข้อนี้ พระพุทธองค์รับรองว่า ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามมีศีลทั้งห้าข้อปฏิบัติคนนั้นจะไม่ เข้าห้องขังติดคุกติดตาราง แต่เมื่อตายไปแล้วก็ไม่ไปสู่นรกไปสู่สวรรค์เท่านั้น
And then our Lord Buddha's five precepts is just like to eliminate the fire of desires or prevent from the every evil action. Just like we keep the precept inside the meaning is to damage or hurt each other by killing, by cheating, by stealing, by lying, and such as this. And then if we keep the five precepts well and perfectly, and then it's sure we will not put in jail or make crimes, and also to keep the five precepts and purified our five precepts and perfectly, and it is the cause or the karma, good karma to the heaven in the last life.
เพราะนั้นเวลาเรา จะสมาทานศีลนำมาปฏิบัติ เราจึงได้นอบน้อมพระพุทธเจ้าก่อนเพราะเป็นต้นศาสนาเพราะว่าศีลห้านี่คือพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าของเราเป็นผู้บัญญัติ เพราะนั้นก่อนที่เราจะนำศีลห้าคือทำคำสอนของท่านมาปฏิบัติ เราจะได้กล่าวคำนอบน้อมซะก่อนอย่างว่านะโมตัสสะทั้งสามจบ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
Because the five precepts is set up, was set up by the Lord Buddha, so we have to show our respect and worship the Lord Buddha's and Lord Buddha's teaching. So we begin from Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa 3 times, and the meaning you know mostly.
แต่ถึงยังไงก็ตาม ถ้าเราเรียนรู้เฉยๆ เรียนรู้ศึกษาให้รู้ แต่นั้นไม่นำมาปฏิบัติ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เหมือนกับ เชนเขาพูดว่า เรามีแต่เรียนรู้ มีแต่ศึกษา ไม่ได้นำมาปฏิบัติ เหมือนกับเราพูดเรื่องอาหาร เรื่องพวกอาหาร อาหารดีอย่างนั้น อาหารอร่อยอย่างนี้ พูดมากขนาดไหนก็เถอะ แต่ยังไม่ได้นำมาทาน ก็ยังระงับความหิวไม่ได้ฉันนั้น นี้ก็เหมือนกัน เมื่อเราเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนา แต่เรายังไม่ได้นำมาปฏิบัติ ก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เหมือนกับเราพูดเรื่องอาหาร แต่ก็ไม่ได้รับทานอาหาร มันก็ระงับความหิวไม่ได้ แต่ว่าพวกเรานำมาปฏิบัติแล้วนั่นแหละ พวกเราจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุข ทั้ง กายวาจาใจของเราตั้งวงศาคณาญาติประเทศชาติบ้านเมืองของเรา
And just like us, of some people who just only study but not practice, not experiment. There's no use for this knowledge. It's like the food. We know the food is delicious, but we are not really know because we never test the flavor. So there's no any benefit to solve the problem of hungry. And <clears throat> yes.
เอาตอนนี้ไปตั้งใจสมาทานศีลแล้วนะทีนี้นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ้าวศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ทุกคนอยู่ในความสงบ ถ้าใครมีโท
Please, all audience keep holy silence.
รศัพท์ที่ส่งเสียงดังให้ปิดไว้ก่อนนะ
Please turn off your cell phone or in the airplane mode.
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมพุทธศักราช 2567 วันนี้ หลวงพ่อได้มา ฉันบิณฑบาตฉันเช้า ที่ สมาคมชาวพุทธ Buddhist Fellowship ประเทศสิงคโปร์ แล้วก็คุณลิมปังหง ประธาน ในที่แห่งนี้เป็นผู้จัดงานพร้อมกับคณะกรรมการ ทุกคน และกับพระ ที่มาฉันร่วมมาฉันจังหันวันนี้ พระมีอยู่5รูป ที่มาอยู่ใน สมาคมชาวพุทธแห่งนี้
And the Luang Por is mentioned about the location, and he noted that the day, the date, and the location, and to this place, and as a dana, and after that, Luang Por will have a Dhamma talk after the meal.
หลวงพ่อมาเห็น สมาคม ชาวพุทธของพวกเราวันนี้หลวงพ่อเห็นแล้วก็อบอุ่น คล้ายๆกับว่า หลวงพ่อเห็นแต่อยู่ในประเทศไทย แต่พอมาเห็นที่ประเทศสิงคโปร์ในวันนี้หลวงพ่อก็เห็นแล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจ ศรัทธาญาติโยม มาตักบาตรแล้วก็อาหารก็ดูแล้วล้นหลาม อาหารมากจริงๆหลวงพ่อไม่คาดคิดว่า จะมาถึงต่างประเทศขนาดนี้ จะมี อาหารการบริโภคศรัทธาญาติโยมอบอุ่นถึงขนาดนี้
And Luang Por, he feels so warm and to stay in this place and to many visitors to come and abundant food, and he likes this country.
พวกเราทุกท่าน ถึงจะอยู่ห่างไกลกัน แต่ว่ามีจิตใจ เป็นกุศล จิตใจที่มีเมตตาจิตใจที่เป็นกุศล ต้องการคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจถึงจะอยู่ไกลกันก็อยู่เหมือนกับอยู่ใกล้กัน
Even we are different in different countries and is in a distance, but one with metta, mercy, and the merits, citta is a mercy mind, and there's no distance.
ถ้าหากว่าพวกเราถึงจะอยู่ใกล้กันก็จริงแต่ว่าจิตใจไปคนละทิศทาง เหมือนกับพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสกับพระอานนท์ว่า ถึงจะเกาะชายสบงจีวรของเราอยู่ แต่จิตใจไปคนละทิศทางจิตใจอยู่ห่างกัน อันนั้นก็ถึงจะอยู่ใกล้กันก็เหมือนกับอยู่ไกลกัน แต่ถ้าหากว่าจิตใจของพวกเรามุ่งหวังคุณงามความดีถึงจะอยู่ห่างไกลกันก็เหมือนอยู่ใกล้กัน
It's a mercy or the metta citta is the key point. Just like even we get together and accompanied with someone with no mercy, and then we don't know really each other, and then it's the distance. But if we with the Lord Buddha's teaching, as the Buddha used to say, as a servant, that one with mercy and with in good deeds, and then we are no distant. We are the same.
เพราะนั้นขอให้ <coughs> ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคน อยู่ณสถานที่ใด ให้เป็นผู้คิดดีคิดกันมาคิดเพื่อสร้างสรรค์คิดเพื่อทำคุณประโยชน์ให้กับตนเอง และกับประโยชน์เพื่อสาธารณะ จะว่าให้คิดดี ในเมื่อการกระทำก็ทำดีไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ถ้าพูดออกไปก็เหมือนกัน พูดดี ไม่คิดเบียดเบียนตนและผู้อื่นสรุปแล้วก็คือ ทั้งสามอย่างคิดดีและก็ทำดีพูดดีพวกเราอยู่ด้วยกันมากมายขนาดไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะ เป็นคนดี
If everyone become a good person and act, <coughs> no matter act or speak or thought and or in good deeds, and then we are can live in the harmony, get together, no problems.
แต่ตอนเช้าเนี่ยคงจะไม่พูดอะไรมาก แล้วก็ต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะอนุโมทนาให้พรพร้อมกับพระสงฆ์เมื่ออนุโมทนาเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วมีอะไรจะค่อยมาพูดมากล่าวกันอีกต่อไป
This period is before our eating, so we just in a little bit short explain. Then Luang Por will give us <coughs> bless us in the body language. Palms up.
หลับพรนะทีนี้นะ เวลาให้พรพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร ก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมลูกหลานตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนกุศล อุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติญาติมิตรสหาย ถ้าหากว่าท่านยังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องสงเคราะห์อนุเคราะห์ท่านด้วยปัจจัยสี่ข้าวน้ำโภชนาอาหารที่พักพาอาศัยผ้านุ่งห่ม แต่เมื่อท่านตายไปแล้วมรณะไปแล้ว พวกเราก็ไม่รู้จะส่งยังไงเมื่อมาทำบุญเช่นนี้ล่ะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่จากไปแล้วถ้าหากว่าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น อันนี้คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา
The basic of the Buddha's teaching is to share, and is when we accumulate the good deeds or good karma, and then we have good merits, and then we share or transfer our merits to our parents, our relatives, and our ancestors, including the relative or our friends who were passed away. And we don't know how to help them except by the merits that we have done. And then <clears throat> if we hope and we wish, if they were in the dukkha, in the suffering, may they refrain from the suffering. If they were in happiness now, we hope they will be more happy.
ในหลักของพุทธศาสนา ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านให้ระลึกถึงบุญคุณนะศรัทธาญาติโยมนะ บุพการีบุคคลผู้มีอุปการะคือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เราควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาทดแทนพระคุณท่านอย่างไร ในหลักของพุทธศาสนาท่านเน้นหนักจุดนี้มากๆพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ ทำกิจธุระของท่าน ดำรงวงศกุล ประพฤติตนให้สมควรควรรับทรัพย์มรดก เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน นี่แหละหลักของพุทธศาสนา เมื่อพ่อแม่จากไปแล้วท่านยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อย่างวันนี้แหละ พวกเราได้มาทำบุญ กับพระสงฆ์ก็ให้พวกเราน้อมรำลึกถึง ดวงวิญญาณตัวของท่านถ้าตกทุกข์ได้ยากก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา
The foundation of the Lord Buddha's teaching is to feedback and to know the results and cause, consequence and the cause. That what we said, our parents raised us and spend a lot energy on us and sacrifice many. So we have to feedback or thanks or our parents or the elders. And in English we say filial piety. In Chinese we say 友好孝顺, for Hokkien way 友好, to the filial piety to thanks and to share our merits. And when our parents pass away, we keep <clears throat> the property that we inherited from our parents. So when they pass away, we also should think about to dana or donation or share some parts of our <clears throat> belongings to the Sangha or to the society, and then hope our late parents or relative who were passed away already live in the happiness and peace. If they were in suffering now, hope they will be refrain from the suffering and become in happiness.
ต่อไปรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัญชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวันตวันตรายโย สุขิ ติ กา ยุโก ภาวะภิวาทนาสิ เลสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลัง
ยาจาสัทธาตถากาเต อาจาราสุปฏิทิตา สีลัญจายาสากัลยาณังอริยกันตังปัสสันสิตังสังเคปัสสะโตยัสสะติอุโชโปตัญจดัสนัง อาดาลิโตติตังอาโห อาโททันตัสสะชีวิตัง อาสมาสาทานจะสีลัญจาปัสสะทังธรรมทัสสนัง อนุยุนเจตเมธาวีสารังวุฒานาสาสนันติภวตุสาภมังกาลัง
ราคันตุสาปเทวตา
สาบาบุทานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาภมังกาลังราคันตุสาปเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาภมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสังละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา